กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเปิดสุขุสุขนเด้อมื้อนี้กะมาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้กะตอนแรงๆมาหาซื้อของกินพ่อแม่พี่น้องโดยกะสิเข้าไปเลย เข้าไปเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อว่าสิกินหยังมื้อนี้สบายดีเพื่อนละตี
สบายดี
โอ้ยน่าหักเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปไป
ไปต้องเคยจ้ำให้
ไปเนาะ
บ่
ไปมามา
ผู้วงสีนำทาง
เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิเป็นเจ้ามือเอง
<laughs> เป็นเจ้ามือ ผู้วงสีเลี้ยงได้พี่น้องมื้อนี้เลี้ยงน้ำจอกหนึ่งเพิ่นว่า เฮ้ย เอาไปเอากระแจข่อยก่อนข่อยลืม
เออลืมบ่
อ่าได้แล้วบัดนี้ ลืมตลอดได้พี่น้องน้องลาตีนี่เป็นคนมักลืมไวหั้นนะ
นี่ใช่
เด็กที่ก้นนะ
ดึกเนาะ
<laughs> แม่นลืมไว มื้อนี้กามาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยสิได้หยัง
มื้อนี้ทางน้องแหลกอ่ะตัดผมใหม่อีก
ตัดผมใหม่พี่น้อง <laughs> พักผมนำเนาะแม่เพิ่นพักให้ ตลาดมาเลาะตลาดคือเก่าเด้อมื้อนี้ มาทางพี่ก่อนบ่
ทางผิดก็มากค่ะ
เพิ่นบ่ได้เอาบ่แนวนะเพิ่นนะ
มันมีอยู่นะสามสิบห้า
เอาว่าเพิ่นสิซื้อแนวอันนั้นน่ะเพิ่นหั้นนะมาเลาะเบิ่งก่อนก็ได้ เผื่อสิซื้อแนวกินเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ
ก็ได้หลายนาทีเติบได้เนาะ <laughs> สิซื้อหยัง นี่บ่ อิหยังอะเนาะ
หึ
เพิ่นสิเอาหยัง เพิ่นจั่งได้ตัวแบบอันน่ะข้อยทาน่ะบ่
ยัง
ในห้องพื้นน่ะ แม่นบ่
ไปได้ตัวผลทาน
เด้น่ะหม้องมือเพิ่นน่ะ
นี่บ่
ดำๆน่ะจับไปอีกอันนั้นแหละ
นี่
ปิ้นมาเลยนั่นเด้ อันเดียวกันนั่นแหละ มาซื้อแนวแต่งหน้า
ที่ได้แล้วเนี่ย
มาผู้พาผู้วงมาซื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ที่บอลได้จะมีเอออยู่พุ่นเนาะ
<laughs>
ไปเบิ่งอ่ะ
สิสิเอาหยัง
เอา
เออ
มาเลือกมาแนะนำใส่ว่า
เพิ่นสิเอาหยังเอออันสีน้ำตาลตัวใดจับให้เพิ่นดูนะ นี่บ่บ่แม่นอันน่ะ แนวมีแนวเป็นสีน้ำตาลยังบ่แนวเขียนคิ้ว สีหยังอะนะ โอ้มันมีแนวปัดนำเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็หัดหัดหัดเขียนคิ้วหรือว่าแต้มคิ้ว ขีดคิ้วนั่นแหละพี่น้อง อืมสีก็งามเด้อมีแนวปาดคิ้วนำ เพิ่นสิเอาตัวใด
มันสิแต่งได้บ่เฮ้ย
เบิ่งดูลองเบิ่งไผเบิ่งดู
เออบ่แม่นตัวนี้
บ่แม่นติ
ตัวนี้
ได้มันก็คือกันแฮ่งอันมันแฮ่งอ่าบ่เปลือง
บ่เฮาสิแล่นแล่นแนวใด
คือกันหั้นแหล้วแหลมคือกัน
แล่นแนวใดล่ะสิ
มันสิ
เอากงแหลมสอของอันอันนั้นอันทั่วไปอันนั้น
มันสิบ่เปลืองคืออันนั้นเดะมันแข็งกว่า
เท่าไหร่
อันหนึ่งหก
หกพัน
แม่
เพิ่นสิเอาตัวใดนี่ <laughs> มาซื้อแนวแต่งหน้าพี่น้อง สบู่เด้
ตัวนี้
ได้ใช้ตัวนั้นแหล้วเขาใช้
ไม่ใช่เอื่อยไรสดบ่เอื่อยเอ้ย
<laughs> ไลฟ์สด <laughs> มื้อนี้คือมีลูกมาหลายแท้มื้อนี้ ไลฟ์สดเว้ย <laughs> คือมาหลายคนแท้พี่น้องบัดนี้ เบิดแล้วบ่แนวซื้อน่ะ
ในเอื่อย ใครในเอื่อยคุณงา
ไปแล้วคุณ
ฮัลโหล เอาไปวิ่ง เอาไปเดี๋ยวเราจะดัง แบบเออ
อยู่ตามเรา
อันอัน ว่า
เพิ่นสิซื้อหมูบ่เฮ้ยซื้อหมูบ่
โดพระชิถาแหล่งอยู่ได้ตอนเธอเป็นบทเรียนนี่
ไปเอ่ยฮะ เออ คือกันดิ
โย เอาไว้ที่แหลแหล
<laughs> ซื้อหมู เอาเอาเอาหมูยังเฮ้ยหมูแบบหมูแบบลาบเอ้ย โอ้แม่ค้านี่ก็งามให้เป็นพิเศษเลย
แตก
<laughs>
จักโลละ
เอาโลเดียว
เพิ่นเพิ่นก็เอาบอก
ข่อยบ่ได้เอา
เนาะทั้งตับเนาะ
อืมโดย มาซื้อหมูเด้อพี่น้อง
โอ้ยเนาะคือเลยว่า
เออซื้อคือกันนั่นแหละ
ไปกับข้าวมัดหนึ่งเพื่อน พริกแดงห้าพัน
แม่ค้านี่ใจดีได้ตืมแล้วตืมอีก
ห้าพันกะเพราหนึ่ง หอมหัวใหญ่หนึ่ง
แสนเดียว มีหมูเนาะสิเอามาลาบตอนนี้ผักบัวแล้วบ่ย่างบ่
มึงจะเอาไก่จากโตแหละ
บ่มักกินไก่
ส่งกินมากินในเฮือนบ่เนี่ย
ซื้อไปให้แม่ ให้แม่ผู้วง เพราะว่าเวลาเฮ็ดกินก็มาเฮ็ดอยู่พี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นก็นอนอยู่พี่
เออ สต็อปคนดูเลย
ฮะ
สต็อป
บ่ได้
ฮะ
จับเองทุกคน
บ่ได้ยัง
พอสต็อปบ่ได้ พอสต็อปนะ
อิหยังก็ เท่าไหร่
ฮะ เพิ่นสิเอาหยัง <laughs> ขายไก่ พาหมู่มาซื้อแนวกิน <laughs>
ได้หมูแล้วเอาหยังอีกล่ะ
อืมผักเพิ่นบ่เอาบ่
เอาหยัง
ผักบัวเด้บ่ต้องใส่แล้ววะ มันคืออันนั้นแท้เบิ่งก่อน
อืม
เอาแม่ลูกเอาแม่ลูกสามพันสิบนะ
เพิ่นสิเอาหยัง
สามพันสิบก็ได้ลูกเอาลูก
เอาผักบัวมาหนึ่งก็พอแล้ว
มาลูกที่มาถุงยางให้
<laughs>
เอายังอีกใส่กันเป็น ทางสายแนวบ่ สามอย่างสิ
เอาหยัง
หาพันกีบ เอาสามหมัดสิบพันก็ได้
ไปทางไหนอีก เพิ่นสิซื้อแต่หมูบ่ พอบ่
แต่หมูแล้วก็
อ้าวเพิ่นว่าอยากได้แป้งนัวด้วยซ้ำเบิดแล้วบ่หรือว่าพอบ่ แป้งนัวมีบ่ เดี๋ยวก็ได้มาซื้ออีก <laughs> ซื้อให้มันครบเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามากะ ซื้อหมักแตงมากินกับ <laughs> ยูทูบเบอร์ <laughs> นี่แหละยูทูบเบอร์ทางนั้นกันเนาะ อันหมักแตง ซื้อหมักแตง หมักแตงก็งามงาม
คือแม่ค้า
งานทุกคนชื่อเลย
งามคือคนซื้อนึกว่างามคือคนขาย <laughs>
หมัดเท่าไหร่
สบายดี มาซื้อยังน่ะ
ซื้อซีไปลาบ
เออซื้อสินไปลาบพี่น้อง มาเลาะตลาดมาซื้อกับข้าวคือกัน
นี่อะไรสด ไม่ใช่ตาเส
พี่น้องเลยเนาะตามหลังปันอันนั้น <laughs> ถ้าเป็นคนอันนั้น ตามหลังอยู่ <laughs> โคตรผู้วงนี่ดังเลยพี่น้องเลยเนาะ มีคนตามหลังหลาย
ดังข่อยก็ยังหาอยู่แต่ว่าข่อยได้ซื้อของกินแล้วอะนะ
อ่า
ต้นเลยเฮ้ย
เฮ้ยมันไปซื้อน้ำก่อนปะ เพิ่นจับเดี๋ยวบ่บัดนี้ เฮ้ยคนลอยแขนจับ
ซื้อป่านี่ลูกแม่ไปซื้อป่าแน่
ตอนนั้นบ่มีเลยอันนั้นนะ แล้วไปนอก
บ่ทันนี่บ่ตี
นั่นน่ะ นี่ไปหาสิ
แต่ก่อนแต่ก่อนจังให้เขาเจ้าน้ำหลัง
เป็นลอยล้างอยู่อยู่เลย
ก็มีเออมีโดเรมอนนะ
แต่ว่า ร้ายเนาะทุกมือมาขอทานอยู่เลย
นี่ลูกกินลูก
ไปซื้อน้ำให้เพิ่นละตีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ซื้อน้ำก่อน อ่า
แต่น้องแหล่น่ะบ่กินดอกเพราะว่าเป็นหวัดอยู่
เพิ่นบ่กินบ่
แม่นข่อยเป็นหวัด
เป็นว่าติ
แม่น
อ่านี่ได้ได้ยังแหน่นะ
อ่าเขาลงไปไหน
ซื้อน้ำน้ำ เพิ่นซื้อเพิ่นซื้ออันสิ้นงัวมาล่าบ่ได้นะ
โอ้
มวยเวียกเฮ็ด
มันไม่อยากเห็ดมาติ
จะร้องจะร้องกันปีใหม่สุดท้าย
เออ
ปีใหม่ได้นี่
โอ
ปีใหม่สุดท้ายก็ต้องฉลองแล้วติ
้
อืม แล้วปี
สามมื้อนี่แหละเนาะแม่นบ่
เมื่อวานเดี๋ยวปีใหม่ก็มื้อนี่
ฉลองทุกมื้อบ่
โอ้สองมื้อบ่
เมื่อวานที่หนึ่งมื้อนี้ที่สอง
อืม
กับปีใหม่ได้นี่
ปีใหม่คือเก่าเนาะ
ถือถือว่าบ่ตาย
<laughs>
ไปเอาเมื่อกัน
เลย ไป ไปกินน้ำอีกบัดนี้ กินน้ำไปก่อน เพิ่นบ่กินบ่
โดยก็สิซื้อน้ำให้เพิ่นก่อนบัดนี้เพิ่นหิวน้ำเพิ่นละตีเพิ่น เอาน้ำหยังเฮ้ย
โอ้โหตั้งให้หมดเลย
ซาไข่มุก
สิบสิบสอง
เอาจอกซีบ
เอา
เอาจอกหนึ่งเด้อ
เพิ่นบ่กิน
สิบเป็นสองจอกบ่
จอกเดียว
คนหนึ่งกินบ่ได้ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว มันเปิดคลิป
เด้อ
เปิดใส่กัน เปิดคลิปสิคะ เตะก่อน
ไปเบิ่งเกิบเล่ก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้งามอยู่ใดสูงเท่าไหร่น่ะ
Udang sabar kip, sabar kip em ơi.
เฮ้ยซื้อปะ
โอ้
กู
ปะ
Cập lấy, cập lấy, cập lấy đó.
กูเศร้า พันหนึ่ง สามพันกีบ อื
Chào.
มพี่น้อง
Lấy đó, lấy đó.
ว้าว
Cập cô năng sáu bằng kip, sáu bằng kip đó.
สาวพันกี่
Ờ, cập lấy, cập lấy đó.
เลเดอร์เลเดอร์
Lấy đó, lấy đó.
เลเข้ามา
เล่สอยแล้วเฮ้ยเล่สอยแล้ว
Cái con ngàm đó.
<laughs>
Ô, สบายดีโอเค
อายุ
เออ
งามอยู่ได้เห รอ
Cập lấy, cập lấy, cập lấy đó.
โอ
ถ้าเราถอกเบิ่งก่อนเลย
้พี่น้องเป้าพี่น้อง
นี่
เกือบเล่พี่น้อง
Cập lấy, cập lấy đó.
อืองามอยู่เดี๋ยวนี้
Cập
ตี
พี่ดิบงามพี่น้องเลย
mày.
อืม
Lấy đó, lấy đó, cập lấy, cập lấy đó.
นี่
พากันซื้อเกือบก้อนบัดนี้จังมือ น่ะน้ำก็เหีย
Cập lấy, cập lấy đó.
เบิ่งดูพอดีบ่
Lấy đó, lấy đó, cập lấy, cập lấy đó.
ตัวนี้บ่ นี่
Cái dạng bạn được hai triệu mấy.
ตีขึ้น
Cập lấy, cập lấy đó.
โอ้ได้ห้าพัน
Cô đang sa ban, sa ban đó.
ก็เดย์สาวพันเดียวว่า ห้าพัน
Sa ban, sư san.
เฮ้ยหายข้าเจ้าแล้วบ่นะ
ไปป้าเมนก่อนได้บ่
Cập lấy, cập lấy đó, cô đang sa ban kia.
โดยพี่น้องกับบ่เอาดอก <laughs> ก็มีเกิบใส่อยู่ ซื้อของกินเรียบร้อยก็สิพากันเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมไปซื้อยาดีวัดดีไอก่อน ยายังเด็กหน่อยกินนะตี
เรียกมาถามหันค่าเพิ่นก่อน มันอาจจะเป็นน้ำเลยแหละ อ่านขายยาเขาบอกผิด
โดยพี่น้องก็สิเขามาซื้อยาก่อน
บ่สบายให้เป็นวัดบ่
แม่นเป็นหวัด
จักปีเฮ้ย หาปี
ประมาณ หึบ่ฮอดประมาณสี่ปีปลายนี่
มาหอดบ่ สี่ปีปลาย
หรือว่าสามนี่แหละเฮ้ยบ่ได้ฮอดปานนั้นได้
บ่
บักหำน่ะยังหาปีแม่นบักหำน่ะ
อ๋อยังไงครับพี่
บวงเจ้าแรง
พี่น้องซื้อยาวิธีเรียบร้อยแล้วมาไว้กับตารถ อันนั้น แสนกับหาพันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง นางน้องดีเพิ่นผัดอันนั้นเพิ่นเป็นหวัด จึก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 อยู่โดยพ่อแม่พี่น้องก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้อะสบายดีเพื่อละตี
สบายดี
โดย โดยพ่อแม่พี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อโดยกะ กะขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี